ครับผม
เฮ้ยจะปิดแล้วเช็คหน้าอยู่นั่นแหละคุณกำลังอยู่ในรายการคอนเทนต์เดอร์คอนเทนต์ดีๆที่
คอนเทนเดอ ร์
โอ้ย คอนเทนต์ดีๆที่ไม่มีเจ้านาย แล้วก็ไม่มีที่ด้วยตรงนี้ ตอนแรกก็นั่งห่างกันแหละ แต่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันฟินกว่า
วันนี้เราจะมา
หลัง
React MV กันซึ่งเป็น MV ที่เจ้านายเราไปเล่น
ใช่
ยังไม่เคยดูเลยนะ
ลองได้สิ
ไปร้องด้วยลืม
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็น MV พิเศษเพราะว่ามันไม่ใช่
ถูกต้อง
MV ปกติที่ปกติพี่โอเขาไปเล่น MV เยอะแยะมากมายใช่ร้องเพลงเยอะแยะมากมายแต่ว่ามัน
ถูกต้อง แต่ว่าไม่เคยเห็น
อะไร
อ้าวไม่รู้
แต่ว่ามันพิเศษกว่าอันอื่น
มันยังไงพี่
เพราะว่ามันเป็นลูกค้า FINNMOBILE นี่ตอนนี้เรารวบรวมครีเอทีฟอันนี้คือครีเอทีฟนะอันนี้เนาะ
อ่า
นี่คือ full team
ใช่ที่ล้วนแล้วแต่ผ่านการเขียนสคริปต์ของ FINNMOBILE แล้วทุกคน
กดดันพูดอย่างงี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องพูด message ให้ถูกต้อง
ซึ่งคนที่พูดก็คือพี่ชิ
ใช่ก็คือพี่ ทุกคนแบบว่าผ่านการร่วมงานกับ FINNMOBILE มาแล้ว ทุกรายการเอางี้ดีกว่า
ใช
ใช่อ่ย่างทรายก็จะเขียนแคมป์อย่างป้าย
แคมป์ วอล์กกับจี
วอล์กกับจีอย่างพี่อู๋เนี่ย
ไม่มี
ไม่โอ้ผมมาแล้วมาแล้วมีไลท์
มาแล้วมีไลฟ์
มีไลท์
มีไลฟ์
อย่างหยงอะ
โยงอ่ะ
คอนเทนเดอร์
เห็นไหมมาครบแล้วนะคะ
มาครบ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษอีก
ถูกต้อง
เพราะว่าเขาก็มาแบบเอ็นดูเด็กตาดำๆอย่างเรา
ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้าเรา
ใช่แล้วเราก็แบบว่าเขินๆเพราะว่าเขานั่งดูอยู่ เขินๆนิดนึงแต่เราก็จะทำให้แบบคล้ายๆ
ถูกต้อง
feel เจ้านายเราก็คือเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เลียขาไปเรื่อยๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคแล้วก็วันนี้ MV ชื่อเพลงว่า
FINNที่สุดเลยเป็นของ It's your boy DJ right here ซึ่งมีพี่บอยปกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์ของ FINNMOBILE ด้วย
ใช่เราก็เคยร่วมงานกับพี่บอยอยู่
เอางี้แบ่งไหม
แบ่งยังไง
ตอน react หยงขอดูแค่พี่บอย อุ้ยพี่โอ๊ตเดินเข้ามาเดี๋ยวดู ความพิเศษของ MV นี้เนี่ยเขาจะมีส่วนลดไว้ใน MV ด้วยแล้ว
ยังไง
เขาซ่อนโค้ดไว้อยู่ใน MV นี้คือไม่ได้แบบดูพี่โอ๊ตดูพี่บอยดูพี่ดีเจต้องดูโค้ดด้วยเราจะได้กดแล้วก็ได้ส่วนลด
ใช่ ใช่เพราะว่า FINNMOBILE เขามีโค้ดอะไรแบบนี้มาแจกบ่อยอยู่แล้วแล้วก็อันนี้เป็นแบบสนุกสนุกเนาะเป็นแบบเหมือนเขาเรีย่กว่า
เพิ่มเข้าไปอีก เยอะมากเยอะมาก ใช
Easter egg ใช่ป่ะ
ถูกต้องซ่อนไว้
ใน MV ที่จะแบบว่าให้คนแบบสังเกตว่าตรงไหนเนี่ยมีโค้ดจะได้เอาไปใช้
ใช่
ลดราคากัน
ก่อนจะไปดูพี่ชี้
ใช่และตรงนี้ฟังกันดีๆนะคะก่อนจะไปดู MV ย้ำความดีงามของ FINNMOBILE อีกสักทีหนึ่งค่ะเพราะว่า FINNMOBILE เนี่ยเขาแบบว่ามีข้อที่แบบพิเศษกว่าคนอื่นเนี่ยถึง3ข้อด้วยกันข้อแรกก็คือ
คุ้ม
ง่าย
ใช่นะคะแล้วก็ใครนะคะที่กำลังมองหาซิมดีๆแนะนำเลยสำหรับ FINNMOBILE นะคะเขาเนี่ยมีโปรพิเศษกับแพ็ค Unlimited Net Max Speed นะคะไม่อั้นโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นปกติราคา749 บาทแต่ถ้าย้ายเบอร์มาใช้ FINNMOBILE ภายในเดือนนี้และใส่โค้ด GO นะคะก่อนจ่ายเงินลดไปเลย 50% นาน 12 รอบบิลเหลือแค่เดือนละ375 บาทเท่านั้น
ถูกมากเลยอ่ะ
จริง
ป้ายเติมน้ำมัน
อ่ะ
บูลลี่น้อง
อะไรนะ ตอนนี้จ่ายเดือนเท่าไหร่โทรศัพท์จ่ายเดือนเท่าไหร่
ประมาณ1,200
โอ้โห
แต่หยงไม่จ่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าหยงใช้
ทำไม
FINNMOBILE
เฮ้ย ไอหยงกูจะพูดอยู่แล้วเชียว
รับรองเลยนะคะว่าถ้าใช้ FINNMOBILE จ่ายน้อยแต่ได้เน็ตและโทรแบบไม่อั้น ราคาดีไม่ไหว คุ้มมาก ไม่รู้ว่าเขาได้กำไรบ้างหรือเปล่าเพราะเขาแจกโค้ดตลอด ในรายการเราเขาก็แจกโค้ดตลอด
ทุกรายการมีทุกโค้ด
ใช่นะคะ รับรองว่าคุ้มแน่นอนแล้วก็ไม่เคยเห็นแพ็ค Unlimited เน็ตโทรไม่อั้นที่ถูกขนาดนี้มาก่อน
ใช่
คุ้มแบบยืนหนึ่งไปเลยจ้า
ที่สำคัญอ่ะ ง่ายสะดวกสั่งซื้อที่ไหนก็ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ ส่งซิมให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วย อยากได้ความช่วยเหลืออะไรเนี่ย FINNMOBILE เขามีบริการนี่ด้วย chat support จากคนเป็นๆเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ไม่ได้เป็น bot ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่พี่
เป็นคนเลย
ก็คือไม่ต้องลังเลเลยไปลองเลย เพราะไม่มีสัญญาผูกมัด ลองแล้วไม่ชอบก็ยกเลิกได้ ควบคุมค่าโทรศัพท์ได้เองแม้หลักสตางค์ปกติหลักบาทหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยอันนี้หลักสตางค์
โอ้โห ก็คือคุมได้ทุกเม็ด
หรือเปลี่ยนแพ็กเกจตอนไหนก็ได้ง่ายๆในแอปอิสระแบบสุดๆเลย โปรโมชั่นเนี้ยภายใน 28 กุมภานี้เท่านั้นนะ รีบย้ายค่ายย้ายเบอร์มาใช้ซิม FINNMOBILE กันเลย
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะแบ่งเป็นแบบหมวดหมู่ในการ
unit
unit มีอะไรบ้าง
มีแก๊งครีเอทีฟก่อน
ครีเอทีฟก่อน
แล้วมีแก๊งสาววาย
สาววาย
สาววายสาววายนี่เป็นยังไงพี่อู๋
ฮะสาววายก็จะแบบไปเปิดก่อนปุ๊บแล้วก็เท
ง่วงง่วง
รีบส่งมา
อยากอยากอยาก
มุกมันไม่ดีเท่า FINNMOBILE อยู่แล้วแหละ
เอ้ยไว้เข้าไป มีแก๊งครีเอทีฟแก๊งสาววายแล้วก็มีแก๊ง post production
อ๋อ หลังบ้านหลังบ้าน
ตอนแรกจะมีแก๊งตากล้อง
แต่ว่า
เข้าบ้านไปก่อน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
โอเค
งั้นอย่าลืมสังเกตโค้ดด้วยนะ
นี่เปิดมาหยงเห็นแล้วนะ
เอ้ย
เห็นแล้วนะหนึ่งโค้ดนะ
โอเค
บอกแล้วนะว่าคลิปนี้นะ อาจจะมี spoil นะ
เหรอ
ใช่ เราตาไวเราเห็นปุ๊บเราบอกชาวเน็ตนะ
ได้
ได้ไหมคะ
พร้อมนะ พร้อมนะ อ่ะ พร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
อุ้ย MV นี้ดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเพลงเลย
เดี๋ยวรอก่อน
อย่าลืมนะหาโค้ดด้วยนะ
เนี่ยเห็นอยู่อันนี้วะเนี่ยเปิดมาเห็นเลยเนี่ย
อย่าลืมนะว่ามันมีโค้ดอยู่ใน MV ด้วย
คืออะไรเราต้องหาโค้ดเหรอ
หาโค้ดแล้วก็ดู MV
เอามาเหรอ
Boy, back with another one. You know what it is. Let's go.
โอ้คืนนี้มีเธอในห้องนอนคงทำให้ลืมเรื่องราวมากมายที่เคยได้ทุกร้อนโอ้คืน ห้องนอนและ
วันหนึ่งถ้าแบบไปขายงานแล้วแบบโอ้คืน เออน่ารัก
แบ๊วเหรอแบ๊วเหรอ
น่ารักน่ารัก
โอ้คืนนี้จะมีเพียงแค่เราให้ลืมอะไรก็ตามที่ทำให้เธอไม่ต้องเหงาโอ้คืนนี้ให้ฉันกอดเธอไว้ ก็คืนนี้เธอลืมเรื่องเธอไปก่อนปิดไฟในห้องนอนให้เธอฝันดี เพียงต้องการให้เธอนอนแล้วเพื่อพักผ่อน ปิดไฟในห้องนอน
ฉันเป็นที่สุดแล้ว
เนี่ยกูเลยชาวเน็ต
โอ้คืนนี้จะมีเพียงแค่เราอยากจะนอนดูดาวกับเธอทั้งคืนไปถึงเช้าโอ้คืนนี้เธอไม่ต้องกลัวเหงา
มันก็ใจทิ้งมันไปไม่ต้องไปคิดถ้ามันไม่ make sense ไม่ต้องไปคิด just forget ในคืนนี้ฉันมีเธอและเธอมีฉันแค่นั้นก็พอไม่มีอะไรที่ want more แค่นี้ก็พอ that's all I need baby It's how to take it down เบาๆ let it make a sound จับมือได้ไหมเธอ okay baby นั่นก็ฉันไว้นะ baby it's okay
คืนนี้เธอลืมเรื่องเขาไปก่อน ปิดไฟในห้องนอน ก่อนปิด
เคย ภาพเนี้ยเคยเห็นปะ
พี่โอ๊ตเหรอ
เออ
ไม่พูดดีกว่า น่ารักนะ
เออน่ารักน่ารัก
น่ารัก
ให้เธอฝันดี
โอ้ยชอบจังหวะหน้า
เป็นที่สุดแล้วฉันและเธอ We go all night
เฮ้ยตีหมอนด้วย
Everything makes sense when I'm with you.
ก็คืนนี้เธอลืมเรื่องเขาไปก่อนปิดไฟในห้องนอนให้เธอฝันดี เพียงต้องการให้เธอนอนหลับและพักผ่อนปิดไฟในห้องนอน
จะ make you feel ที่สุดแล้ว
I love the way you hold me. Love me แบบนี้ได้ไหม
อย่างหวานอะ
The way you hold me.
ก็เป็นที่สุดแล้ว
ก็คืนนี้เธอ
ได้แค่ตอนต้น
ปิดไฟในห้องนอนให้เธอฝันดี เพียงต้องการให้เธอนอนหลับและพักผ่อนปิดไฟในห้องนอน
ฉันเป็นที่สุดแล้ว
อุ้ย
The way you hold me. Love me แบบนี้ได้ไหม
พี่บอยก็คือเป็นแบบ
เป็นไง
อยากเป็นพี่โอ๊ต
ทำมาให้จิ้นไงไม่รู้เนาะ
FINNที่สุดเลย
ฟินแล้วเป็นไงเป็นไง
เหงื่อออกเลยอะ
มันฟินนะมันเขินอะ
มันเขินอะ
มันเขินแต่ว่าหยงเห็นโค้ด2จุด
เฮ้ย
เห็นปะเห็นกี่จุด
เห็นจุดเดียว
เอ้า
มีจุดไหนบ้าง
จะถามอย่างนี้
ไม่ได้
มี2จุดเท่าที่หยงเห็นนะหยงไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีกี่จุดแต่ว่าเห็น2จุดเป็นไงการแสดงของเจ้านายเรา
ก็มืออาชีพอยู่แล้วอ่ะคือเขาทำอะไรแล้วดีหมดอ่ะแสดงก็ดีทำอะไรก็ดีเขาทำหลายอย่างเก่งทุกอย่างดีหมดทุกอย่าง
น่ารักไหนร้องแบบพี่โอ๊ตใน MV นะที่ท่าร้องไม่ใช่หมายถึงให้ร้องไห้
ทำไม่ได้ว่ะต้องเป็นเขาทำคนเดียวอ่ะหน้าแบบซึมๆแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเขาในแบบร้องไห้แบบนี้ซึมๆแบบนี้
น่ารักนะ
น่ารักน่ารักทีเจก็น่ารัก
จิ้นไหมจิ้นไหม
ตอนแรกผมคิดว่าพี่โอ๊ตอะเคมีสาธารณะอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าจะไปถึงนี้แต่ get ป่ะแล้วมันแบบมันดูน่ารักไปหมดเลยอะคนมีด้อม
เฮ้ย
คนมีด้อม
ชื่อ
แต่กลับไปคิดก่อนเดี๋ยวโดนพี่โอ๊ตด่า
แบบว่าเหมือนแบบเหมือนเด็กแบบเจ้าเนื้อแบบมาเล่นกันนะนะเด็กอะ ใช่ไหม
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยดู
น่ารักไงน่ารักอยากเห็นเขาอยู่ด้วยกันอยากเห็นเขาอยู่ด้วยกัน
ใจเป็นไงบ้าง
ชอบฟินอ่ะ
ไม่คำถามคือเห็นโค้ดกันบ้างหรือเปล่า
เห็นจุดเดียวไม่ตรงเสื้อตากผม
อ้าวสองจุด
เขาบอกถ้าเห็นเป็นครบคือทำลง
กูจะไม่เนี่ยโอ้ยขอดูอีกรอบได้ไหม
เฮ้ยทำไมเราน้ำตาคลอ
เขิน
จริงเหรอความรู้สึกมันเป็นไงเขินแบบน้ำตาคลอ
คือปกติจะเห็นแบบเป็นพี่โอ๊ตอะเป็นพี่โอ๊ตที่เรารู้จักอะแต่ในนี้ดูเป็นแบบไอ้เต้าอะเป็นเต้าตาเล็กของพี่ดีเจอย่างเงี้ยน่ารักอะ
เสือลองมั้งป่ะลองอย่างเงี้ยกูไหม ได้แย่งมึง
คือถ้าจะไม่เคยคิดก็อาจจะคิดอะไรเงี้ย
โยก็คือดูเป็นไอ้เต้าไปเลย
ดูเป็นตัวเมีย
อุ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าดูถ้ามันเปรียบเทียบพระนางอะไรเงี้ยดูเป็นนางเอก
นายเอกนายเอก
นายเอก
อยากรู้ว่าโค้ดอีกที่นึงอยู่ตรงไหนเสื้อสีเขียวบ้าที่ตากอยู่ตอนจบ
เฮ้ย spoil
ตรงไหน
โอ้นี่ไง
นี่ไงเทียบเลย
ใครเป็นเค้กใครเป็นเมสเนี่ย
ทีมเต่าค่ะ หนูประกาศจุดยืนตรงนี้
ว่าเป็นอะ
ความรู้สึกเดียวเลยอะอยากเป็นพี่โอ๊ต
น่ารักน่ารักมาก
ก้อยก้อยอะ
พูดอีกค่ะ
น่ารัก
ก้อยหาโค้ดให้พี่บ้างปะเนี่ย
ไม่หา เราต้องเก็บ moment
ไม่เราอาจจะต้องดูแบบสัก2-3 รอบเอาแล้วในเชิง edit อะในเชิงโพสอะไร MV สีเป็นไงบ้าง
ผมชอบเขาสีสวยดีสีมีสวย
ฉากก็สวย art ได้
อยากรู้ว่าเขาถ่ายกี่วันแบบมีแต่ฉากกลางคืนเลยอะดูแล้วน่าจะต้องแบบ take
ถ่ายทั้งวัน
เจอประมาณนั้น
แต่ถ้าโทรทั้งวัน
ถ้าโทรทั้งวันต้องใช้ FINNMOBILE
เฮ้ย
ตัดมา5 ตัวเอาดิ
เยอะสุดในบริษัทก็ว่าได้ตอนนี้
จบไปแล้วนะคะสำหรับการ react MV เจ้านายอ่ะทุกคนนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
FINN ที่สุดเลย
ก็คือแบบว่าได้แบบอีกมุมหนึ่งของพี่โอ๊ตเนาะที่แบบว่าน่ารักแบ๊วๆอ่อนๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่เคยเห็นกันอะไรแบบนี้อ่ะสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมเชิญชวนนะคะ ชาวเน็ตที่น่ารักนะ ไปใช้ซิม FINNMOBILE นะคะ อย่าลืมย้ายค่ายมาใช้แพ็ค Unlimited ได้เน็ต Max Speed แบบไม่จำกัดพร้อมโทรฟรีทุกเครือข่ายแบบไม่อั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะใส่โค้ด GO นะคะลด 50%นาน 12 รอบบิล โค้ดเนี่ยใช้ได้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ ราคาดีมากนะคะ ลด 50%เหลือแค่ 375 บาทต่อเดือน จากปกติ 749 บาทค่ะ 3 คำจำไว้ว่า
คุ้มง่ายไม่ผูกมัด
อย่าลืมนะคะ ไปดู MV FINNที่สุดเลย นอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะๆนะคะ แล้วก็ดู MV จิ้นๆแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมไปหาโค้ดส่วนลดกันด้วยนะคะ ทุกคน เจอตรงไหนก็คอมเมนต์มาชี้เป้าบอกกันได้เลย จริงๆก็บอกไปทั้งคลิปแล้วว่าอยู่ตรงไหนอ้าวเสือขอบคุณลูกค้าพี่หน่อยเสือตัดมา 5 ตัวแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุน
ตัดยากไหมตัดยากไหม
ง่ายนิดเดียวเลย
แก้เยอะไหม
ไม่มีแก้เลย ผมเก่งด้วยไง
อ๋อ ตัดกี่ตัวจีบตัดกี่ตัวจีบตัดกี่ตัวจีบ
ประมาณ4 5
อันนี้ก็ทำจีบเหมือนกันใช่แชมป์มาแชมป์ตัดปะ
แชมป์ไม่ตัด
แชมป์ตรวจ
แชมป์ตรวจแชมป์ตรวจ
ถ้าผิดก็โทษคนนี้ได้เลย
โอเค ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ FINNMOBILE ลูกค้าที่น่ารักของพวกเรานะคะ
เข้าอีกนะคะ
เข้าอีกนะคะเรื่อยๆนะคะเสือจะตัดทั้งหมดกี่ตัว 2022 เนี่ย
มีกี่อาทิตย์ผมตัดทุกอาทิตย์เลย
อ๋อโอเค
ถ้าเขามีมาผมตัดให้ทุกอาทิตย์ได้
โอเคถ้างั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปดู MV นะ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดด้วย
FINNที่สุดเลย
อะไรนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งบังลูกค้าบังลูกค้า ถือ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คอนเทนต์เด้อด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ FINNMOBILE ที่อุปการะคอนเทนต์เด้อ รักมาก ๆ เลยนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ